สวัสดีครับวันนี้ บี พี Channel นะครับ พามาพบกับโค้ชยอดเยี่ยมไทยลีกสามปีที่แล้ว ที่พาราษีไศลขึ้นจากทีสามและได้แชมป์แบบแบบว่าไม่มีใครคาดคิดนะครับ วันนี้เราก็ได้มาสัมภาษณ์โค้ชหนุ่มนะครับว่าเราเพิ่งขึ้นมาทีสองเนี่ย แล้วก็ออกมาเยือนแมตช์แรกในฤดูกาลมีความคิดเห็นยังไงว่าปีนี้เราต้องเดินทางหูเที่ยวทั่วไทยเลยอ่ะแล้วก็ความหวังของปีนี้เป็นยังไงบ้างกับทีมที่เราคิดว่าอยากจะให้มันอยู่ได้ยาวๆ หรืออยากจะขึ้นเลยปีนี้กับทีหนึ่งโค้ชหนุ่มช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
ครับสวัสดีแฟนเพจนะครับที่ชมอยู่ทางเพจแล้วก็สวัสดีพี่ฉ่อยที่ดูแลน้องแล้วก็ดูแลทีมมาโดยตลอดนะครับที่ศูนย์ฝึกฟุตบอลที่ภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับก็ซึ่งสโมสรเราก็ได้ให้ความสนับสนุนแล้วก็ได้มาพักที่นี่นะครับสำหรับเป้าหมายในปีนี้ถือแล้วว่าเราเป็นทีมน้องใหม่นะครับผู้เล่นเราก็เป็นผู้เล่นท้องถิ่นที่อยู่ในโปรเจกต์ของ Future Player อยู่ในโปรเจกต์ของ Academy ของสโมสร แล้วก็มีผู้เล่นที่มีประสบการณ์นะครับ สี่ห้า ตำแหน่งที่เข้าไปเติมเต็มในส่วนที่ขาดนะครับบวกกับผู้เล่นต่างชาติที่เป็นบราซิลสามคนแล้วก็ผู้ผู้เล่นที่เป็นอดีตทีมชาติอิหร่านอีกหนึ่งคนนะครับซึ่งซึ่งก็ซึ่งมาร่วมซ้อมกับทีมเรียบร้อยแล้วตอนตอนนี้เราไม่ได้ใช้ในนัดแรกนะครับก็นัดนี้ก็น่าจะสมบูรณ์ดีนะครับทั้งทุกๆตำแหน่งที่เราจะออกมาเล่นเกมเยือนในบางกอก เอฟ ซี นะครับก็สำหรับเป้าหมายนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับที่ปรึกษาสโมสรนะครับสสนุชนาถจารุวงศ์เสถียรนะครับแล้วก็ท่านประธานนะครับที่ support เราในเรื่องการเดินทางเขามีงบพอสมควรนะครับที่ที่จะให้เราเดินทางตลอดฤดูการแข่งขันนะครับก็แม่ก็ได้คุยมาว่าก็เป็นงบส่วนหนึ่งที่จะให้โค้ชเตรียมใช้ในการแข่งขันทั้งปีในการเดินทางไม่ว่าจะเป็นโรงแรมอาหารเครื่องบินหรือยานพาหนะต่างๆนะครับในส่วนเรื่องของตรงนี้เรามีความพร้อมแล้วก็เรามีความพร้อมที่สนามฟุตบอลที่เราซ้อมอยู่เป็นประจำครับที่อำเภอราษีไศลนะครับที่โรงเรียนเกตเก้าแล้วก็ที่สนามกกทนะครับสนามเกาะกลางน้ำสนามกีฬากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับส่วนเป้าหมายก็ผมมองว่าเรามาถึงขนาดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณที่เราใช้หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่ support เราเนี่ยผมมองว่าเรามีความคาดหวังนะครับแต่เราก็ต้องเตรียมตัวทำงานไปในทิศทางในแต่ละแมตช์แต่ละแมตช์ให้สำคัญครับเกมเยือนนัดนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเรามาเยือนบางกอก เอฟ ซี นะครับซึ่งเขาเป็นขาประจำของ ที สอง แล้วก็เคยได้แชมป์ไทยลีกสามเหมือนกันนะครับสิ่งสำคัญคือเรากำชับนักเตะทุกคนว่าต้องมีความอดทนต้องมีระเบียบวินัยภายในเกมนะครับแล้วก็ต้องมี passion มีความเป็นผู้กล้าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะหยิบแต้มออกไปทุกนัดจากทุกสนามนะครับที่เราคาดหวังไว้ในแต่ละเกมนะครับในเป้าหมายปีนี้ก็ เราจะทำให้ดีที่สุดในแต่ละเกมก่อนนะครับ ก็มันอาจจะดีที่สุดหรือไม่ดีที่สุด ผมมองว่าเราจะกลับไปทำงานหนักในแต่ละเกมนะครับให้หนักๆเลย เพราะว่าต้องขอบคุณประธานสโมสรนะครับที่ support ทุกอย่างไม่ว่าการเดินทางหรือการแข่งขันหรือโบนัสหรืออะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ที่อัดฉีดเรามานะครับ
ก็ก็ก็ขอบคุณโค้ชหนุ่มมากนะครับ ก็มาเยือนกรุงเทพนะครับ ก็ให้เหมือนว่าให้ประสบความสำเร็จนะครับ เก็บสามแต้มกลับบ้าน ก็เป็นทีมหนึ่งที่น่าจับตามอง ก็ขอบคุณโค้ชหนุ่มมากสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ